สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดี ชาว YouTube นะครับผม แล้วก็ชาวยูทูบเบอร์ทุกท่าน นะครับ อยู่กับจารอ๊อดลูกแม่ธรณีนะครับ สระลูกที่สามนะครับผม ปีนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เมื่อกี้เดินไป ดูรถเทรลเลอร์ครับ <laughs> ติดต้นยาง แมคโครก็ได้ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดินกลับ สระเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ส่งงานแล้ว สิบชั่วโมงครับ งานชั่วโมง ชั่วโมงละ พันแปดนะครับ อันนี้ ยายบอกว่าพี่น้องกันเอง ขอลดชั่วโมงพันเจ็ดได้ไหม ก็ โอเคครับ ลดไม่เป็นไรครับ พอเป็นญาติๆกันเนาะ ช่วยเหลือกันบ้างนะครับ อ๋อแล้วมอเตอร์ไซค์สิเอาไปจังได๋บัดนี้ รถสี่คัน คนขับสามคน มอเตอร์ไซค์เด้แฟง แม่
ขากล้องใคร
แมงตะไซค์ล่ะ
ไม่รู้เดี๋ยว
ฮ่าบอกตะหรือตายาว่าลืมขากล้องวะ
ทำยังไงล่ะเนี่ย
ขากล้องไผใหม่ๆนี่
ของเสียตังค์หรือไปบ่ไอ
แม่นของบอกตะบ่นี่
เอาวันนี้ละเฮากำไรเฮากำไร
<laughs> บอกตะ ของอายุทั้งรถโอ้ของไอ
ก็พี่แสงวะ
อยู่หมอง
เออ
พิงไว้กกยางอ่ะละ
นั่นแหละ
เอารีโมทเสียไปใช้ละบาดนี่
ไม่รู้สิ
โอ้ย
ไปหาแม่ ไม่เห็นรีโมทนะ
บ่ตกอยู่ทั้งไมโครบ่จัก
เอากันไปหา
แม่ละเอาลงจากไมโครมาไปพิงไว้หัน
เออไปให้ไปงานอะไรรอ
เออแล้วก็ย่างไปพุ่น
อันละ
ขึ้นมาของบักตะ บ่มีเสือกมัดเลยเฮ็ดจังไดอ่ะ ครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสระที่พากันจับปลาไหลกันนะครับ ปั้นคูแดนให้ด้วย ตัวนี้ก็ลึกประมาณ สามเมตรได้อยู่ ดินมันจะสูงไปนู่นฮะ สโลปตามอันนี้เลย <laughs> ก็ประมาณนี้แหละ สระตัวนี้มาย้ายมาเมื่อวานนะครับย้ายมาเมื่อวาน ช่วง สิบโมงสิบโมงเช้านะครับ เมื่อวาน ก็ทางจับปลาลงปลาไหลอะไรกันก็ประมาณสามชั่วโมงครึ่งเมื่อวานนะครับวันนี้ก็อีก วันนี้ก็อีกหกชั่วโมงหกชั่วโมงครึ่งนะครับ เป็นสิบชั่วโมงพอดี อันนั้นไม่ใช่น้ำออกนะครับน้ำเป็นน้ำเก่านะครับ ก็คือมันกลิ้งไปกลิ้งมาก็เหลือแค่นั้นแหละครับน้ำ ดินแถวนี้ก็จะเป็นดินแข็งมาก นะครับ ครับผมเดี๋ยว คลิปนี้ก็ไม่ได้ทำยาวเท่าไหร่ครับนะฮะเนื่องจาก จะเอามอเตอร์ไซค์เสียโบ๊ทขึ้นรถกระบะผมนะฮะเพราะว่า ไม่มีใครขี่ให้นะครับ งานต่อไปก็ นู่นแหละครับที่เดิมแหละครับที่ย้ายออกมานะฮะกลับเข้าไปคืน งานทำถนนนะครับทำถนนแล้วก็งานทอยดินด้วย ประมาณห้าร้อยกว่าเที่ยว ครับอันนี้ก็เป็นทางน้ำไหลมาจากบนนู้นครับไหลเข้าสระ พอเต็มสระก็จะออกตรงนู้นนะครับ เพราะตรงนี้มันเป็นเนินครับมันเป็นเนินนะฮะ ทางป่ายางทางนู้นนี่จะสูงมากนะครับจะสูงไปนู่นเลย ตรงนี้เป็นที่รับน้ำเต็มๆครับ ก็ขุดสระนี้จะไม่ตรงไม่อะไรบ้างนะครับเพราะว่า เหลี่ยมเลิมก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าขุดตามสระเก่า ครับไปตามที่ของเจ้าของนาด้วยนะครับ ก็ดัดแปลงเอา <coughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมนะฮะเนื่องจาก มีเวลาไม่มากนะครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กันนะครับผม สวัสดีครับ